เมื่อวานมีเรื่องช็อกแวดวงธุรกิจประชาชนก็ช็อกด้วย
อืม
คุณแอนจักรพงษ์รายงานตลาดหุ้นว่า JKN มีปัญหาทางการเงิน
ค่ะ สภาพคล่องอืม
ดังนั้นเมื่อวันที่ แปด พฤศจิกาก็คือเมื่อวันซืน
ค่ะ
JKN จึงได้ยื่นคำร้องไปที่ศาลล้มละลายกลาง
ค่ะ
ขอนำบริษัท JKN เข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูกิจการ
ฟื้นฟูกิจการบริษัทอืม
แต่ถ้าใช้ศัพท์ชาวบ้านก็คือ
ค่ะ
JKN ยื่นคำร้องต่อศาลล้มละลายกลางยื่นขอล้มละลายตัวเอง
ขอ ก็ล้มละลายตัวเองไง
พูดกันง่าย ๆ คือมัน
ไปทำแผนเองอืม
มันไปไม่ไหวอ่ะมันไปไม่รอด
ใช่
ผลของการยื่นล้มละลายตัวเอง ยื่นขอนำกิจการเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูกิจการ มันจะเป็นผล มันจะเป็นเหตุเป็นปัจจัย มันจะเป็นเงื่อนไขทางกฎหมายคุ้มครองตัวเอง เจ้าหนี้มาล้วงควักไม่ได้
ค่ะ
หนี้ทุกก้อนถูกแช่แข็งในบัตรดลโดยผลของกฎหมาย
แน่นอนจะลุมถึงไม่ได้
ถ้าศาลล้มละลายกลางยอมนะ